ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี จากสามัญชนชาวจังหวัดสมุทรสาคร จนได้รับสถาปนาเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอ ก่อนจะลาออกจากฐานันดรศักดิ์กลับมาเป็นท่านผู้หญิง ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี เกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2514 ที่จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นธิดาคนที่ 3 ในจำนวนพี่น้อง 5 คนของนายอภิรุธและนางวันธนีสุวดี จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัยอนุกูลราช จังหวัดสมุทรสาคร จากนั้นมาได้ประกาศนียบัตรวิชาชีพจากโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย ก่อนจะมาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการจัดการ วิชาเอกการจัดการทั่วไป จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในปีพุทธศักราช 2543 และการศึกษาระดับปริญญาโท บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิทยาการจัดการจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในปีพุทธศักราช 2549 และล่าสุดสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต คหกรรมศาสตร์ วิชาเอก พัฒนาการครอบครัวและเด็ก ภาควิชาคหกรรม คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในปีพุทธศักราช 2550 นอกจากนี้ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ยังได้รับปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาการศึกษาประถมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการศึกษาประถมวัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกด้วย ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ได้อภิเษกสมรสกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร และมีประสูติการพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2548 และได้รับการสถาปนาเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรราชาในพระบรมโอรสาธิราช เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2548 ก่อนจะขอพระราชทานกราบทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาตเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 ในระหว่างดำรงฐานันดรศักดิ์ท่านผู้หญิงศรีรัตน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานศูนย์ศิลปาชีพ 904 เป็นพระราชองครักษ์พิเศษ เป็นนายทหารพิเศษ ประจำกรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ และล่าสุดเป็นผู้บริหารการสำนักเวชศาสตร์ครอบครัวกรมแพทย์ทหารบก ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยากรปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก มหาวชิระมงกุฎ และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 9 ชั้นที่ 1 ด้วยเหตุนี้เมื่อขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์แล้ว จึงยังคงใช้ คำนำหน้าเป็นท่านผู้หญิงตามสิทธิ์ที่มีอยู่เดิมจากการได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปฐมจุลจอมเกล้านั่นเอง แต่ในการทำบัตรประจำตัวประชาชน ไม่มีการใส่คำนำหน้าท่านผู้หญิงลงในบัตรแต่อย่างใด ท่านผู้หญิงศรีรัตน์เริ่มเข้าถวายการรับใช้ในพระองค์ สมเด็จพระบรมโอรสา เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมงกุฎมราชกุมาร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2536 โดยรับผิดชอบหน้าที่การงานในฐานะข้าราชการพลเรือนในพระองค์ นอกจากนี้ยังได้ถวายงานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในด้านศิลปาชีพ และได้ทรงจดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย ต่อมาเข้ารับพระราชทานนามพระมหาสังจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาขึ้นเป็นหม่อมศรีรัตน์มหิดล ณ อยุธยา เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2544 บิดาและมารดาของหม่อมศรีรัตน์รวมทั้งสมาชิกในครอบครัวได้รับพระราชทานนามสกุลจาก สมเด็จพระบรมโอรสาราชาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมงกุฎราชกุมารว่าอัครพงศ์ปีชา เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2545 หม่อมหญิงศรีรัตน์ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยากรปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2547 และได้ประสูติการพระเจ้าหลานเธอ พระองค์ ทีปังกรรัศมีโชติพระราชโอรสเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2548 การนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าสถาปนาหม่อมศรีรัตน์มหิดล ณ อยุธยา ขึ้นดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรราชาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมงกุฎราชกุมาร ลาออกจากฐานันดรศักดิ์เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทรงขอให้รัฐบาลริบนามสกุลพระราชทานของพระวรชายาก่อนหน้านั้นมีการกวาดล้างญาติใกล้ชิดของพระองค์ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการฉ้อราษฎร์บังหลวง โดยทั้งหมดกลับไปใช้นามสกุลเดิมก่อนพระราชทานคือเกิดอำแพง ต่อมาข้อมูลนามสกุลนั้นผิด เมื่อตรวจสอบแล้วจึงเปลี่ยนให้ใช้ชื่อนามสกุลว่าสุวดีอันเป็นชื่อนามสกุลจริงตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 วันที่ 12 ธันวาคม ปีเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาลงกรณสยามมงกุฎมราชกุมาร เป็นลายลักษณ์อักษรว่าขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์มีผลตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 ทำบัตรประชาชนใหม่ใช้ชื่อนางสาวศรีรัตน์สุวดี ไม่ใช้ท่านผู้หญิง หลังจากที่นางสาวศรีรัตน์สุวดี ได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์อันมีผลตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 นั้น ปรากฏว่า นางสาวศรีรัตน์สุวดียังคงมีสถานะเป็นท่านผู้หญิงและได้เดินทางไปทำบัตรประชาชนที่เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร โดยสวมเสื้อสีเหลืองกระโปรงยาวมีสีหน้ายิ้มแย้มและทักทายประชาชนทั่วไปที่มาใช้บริการ ทั้งนี้บัตรประชาชนของท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ที่เดินทางไปทำใหม่นี้มีรายละเอียดระบุในบัตรชื่อตัวและชื่อสกุลว่า นางสาวศรีรัตน์ สุวดี เกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2514 ศาสนาพุทธ ที่อยู่ 149 หมู่ที่ 6 ตำบลวัดเพลง จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันออกบัตร วันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 วันบัตรหมดอายุ วันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 มีนายกฤษดา บุญราช เป็นเจ้าหน้าที่งานออกบัตร สำหรับตำแหน่งท่านผู้หญิงนั้น จะใช้เรียกกับผู้ที่ได้รับเครื่องราชอิสริยากรจุลจอมเกล้าตั้งแต่ชั้นทุติยจอมเกล้าขึ้นไป ซึ่งท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยากรจุลจอมเกล้าชั้นปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน เมื่อกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์แล้ว จึงมีคำนำหน้าว่าท่านผู้หญิง แต่การเดินทางไปทำบัตรประชาชนใหม่ครั้งนี้ที่ใช้นางสาวแทนคำนำหน้าเป็นท่านผู้หญิง เพราะการทำบัตร